แจ้งข่าวดีกับพี่น้องเกษตรกรทั่วไทยนะครับพรุ่งนี้มีเงินเข้าเป็นเงินประกันรายได้ข้าว รวมถึงจะเปิดไทม์ไลน์ว่าเดือนธันวาคมนี้จะมีพี่น้องเกษตรกรกลุ่มไหนได้เงินอะไรบ้างไปดูพร้อมกันครับขอบคุณข้อมูลนะครับจากทางแฟนเพจ Facebook เราชนะนะครับซึ่งพรุ่งนี้นะครับวันที่เจ็ดธันวาคมนี้ธกส.นะครับจะโอนเงินประกันรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรวันที่เจ็ด แปด เก้าจะโอนให้นะครับเป็นงวดที่หนึ่งถึงแปดครบถ้วนเลยนะครับนี่คือเงินประกันรายได้เกษตรกรนะครับชาวนาส่วนวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า ธันวาคมนี้นะครับ สิบห้าถึงสิบเก้า ธันวาคมนี้จะเป็นเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทที่จะให้ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ต่อครัวเรือนหรือ สองหมื่น บาทนะครับก็เดี๋ยวจะให้ลิงก์นะครับคุณผู้ชมให้คุณเช็คสถานะเกษตรกรแล้วก็วันที่จะได้รับเงินนะครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมคลิกลิงก์ข้างล่างลองเช็คดูได้เลยนะครับ สิบห้าถึงสิบเก้า นี้แต่ละคนจะได้ไม่พร้อมกันเนาะแต่ก็จะได้อยู่ระหว่างนี้นะครับแล้วก็วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้จะเป็นการโอนเงินประกันรายได้ยางพาราให้กับพี่น้องชาวสวนยางนั่นเองนะครับนี่คือไทม์ไลน์ที่พี่น้องเกษตรกรจะได้รับนะครับสตังค์สรุปมาให้แล้วก็ขอแสดงความดีใจล่วงหน้าส่วนโครงการอื่นในอนาคตรวมถึงพี่น้องที่เป็นเกษตรกรปลูกอย่างอื่นนะครับเดี๋ยวสตังค์จะตามข่าวให้ต่อถ้าหากว่ามีข้อมูลที่ชัดเจนแล้วน่าเชื่อถือแล้วจะทำคลิปทันทีถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารสวัสดิการดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง SATANG MEDIA และกดกระดิ่งเพื่อรับรู้ข่าวสารด้วยนะครับ
ทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ